สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เมื่อเช้าย่าก็ไปรดน้ำผักแล้วนะคะ รดเสร็จหมดแล้ว ทีนี้ก็จะ ไปเก็บผักนะคะ อะไรล่ะ ดอกแคเนาะ ดอกแคมันก็เต็มต้นเลย แล้วก็ ไปดูน้ำเต้าที่มันออกเนาะ ก็เก็บ มีอะไรก็เก็บอะค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปเก็บผักกับย่านะคะ ถ้าได้เยอะก็จะเอาไปให้ท่านประธานเนาะ เพราะว่ามีธุระที่จะไปหาท่านด้วยเนาะ ไปค่ะ ไปเก็บผักกันดีกว่าเนาะ
น้อมสักการะ สะปริวารานิ สะปฏิคันหาตุ อาโสตัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย น้อมสักการะภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ และสามเณร ขอพระสงฆ์ และสามเณร จงรับ น้อมสักการะภัตตาหาร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่ออุทิศให้ พระอาจารย์ปู่สุวรรณ พร้อมญาติมิตร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว จงได้รับกุศลผลบุญ ตลอดกาลและนานเทอญ นะครับ
ดูนะมะเขือพวงทุกคน ถ้ามันติดหมดนะ ดูสิ <laughs> นี่ กำลังเป็น เม็ดเล็กๆแหละ ถ้าติดหมดนี่กินไม่ไหวเลยนะทุกคนเนี่ย นี่ อันนี้ จะมาอวดอันนี้นะ นี่ เราก็คนขี้อวดเนาะ นี่ถั่ว อันนี้เป็นถั่วที่เอามาจากบ้านคุณหมาย3ฝักนะ มาปลูกไว้ ทางนู้นก็มีนะ เมื่อวานนี้ให้ดูทางนู้นเนาะ แต่เดี๋ยวก็จะไปนะทางนู้นน่ะ เพราะว่ามันมีถั่วฝักยาวที่พร้อมที่จะเก็บได้แล้ว นี่ อันนี้ก็ ถั่วที่บ้านคุณหมายเหมือนกัน ให้ดูความสวยงามของเขา ดูน้ำเต้าอ่ะ มันโทรมแล้วทุกคน แต่มันก็แตกขึ้นมาใหม่อีกนะเนี่ย ส่วนแตงไทยไม่ต้องคุยถึงนะ กินไม่ไหวทุกคน นี่วันนี้ก็สุกอีก2ลูก ไปเก็บถั่วกัน นี่ อีเนี่ยถั่วบ้านคุณหมายนะ แต่ย่านะจะมาเก็บถั่วนี้ทุกคน อันที่จริงปล่อยไว้อีกหน่อยก็ได้นะเนี่ยเนาะ เพราะว่าในตู้เย็นยังกินไม่ทันเลยทุกคน เนี่ย ไว้อีกหน่อยนึงเนาะ ให้มันอวบสักหน่อยนึง มันจะผอมเพรียวไป มันจะไม่โอเค แต่อันนี้ต้องเก็บแล้วทุกคนมันหย่อนถึงพื้นดิน เลยต้องเก็บ อันนี้มันก็อวบแล้ว เก็บเมื่อวานนี้ก็เก็บไว้นะ น่าจะเยอะแล้วทุกคนถั่วน่ะ จะผัดพริกถั่วกินสักมื้อดีไหม เก็บไปเรื่อย มีอะไรให้เก็บก็เก็บ ส่วนปลานี่ไม่รู้จะทำไงเอากินนะทุกคน <laughs> ยังไม่มีหนทางทุกคน อ๋อเรามาเจอน้ำเต้าลูกโต ตัดน้ำเต้าอีกสักหน่อย เช้าขึ้นมานะทุกคน ก็เล็มเก็บเนาะ นู่นนิดนี่หน่อย เพราะว่าเช้าขึ้นมาก็ไปรดน้ำผักแล้วนะคะ ใกล้แล้วแหละหญ้าน่ะ <laughs> กลางคืนก็ไม่หลับไม่นอน เมื่อคืนนี้ ตี 2กว่าๆตื่นมาเนี่ย ตื่นแล้ว แม่น้อยบอกว่าตื่นแต่เช้าเลย ไม่เช้าหรอกแม่น้อย <laughs> ตื่นมาใกล้เคียงกับแม่น้อยนั่นแหละ นี่ โอเค อันนี้มันเพี้ยมันลงทุกคน ย่าไม่ได้ฉีดยาเนาะ เพี้ยมันก็เลยลง อันไหนเพี้ยลงเราก็ไม่เก็บ ปล่อยมัน แบ่งมันกินมั่งก็แล้วกัน โอเคค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สักเลิฟแล้วกันค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย